พี่น้องครับบึงหนองโคตร บึงหนองโคตร ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เอ่อ ปลานอกน้ำที่บึงหนองโคตร มี มีมาเหวี่ยงแหได้ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลา น่าอร่อยมาก ต้มยำต้มยำ
สุดยอดปลาสดๆเลย
นะครับ มามาแต่โดนแล้วบ่
มาสามโมงกว่าครับ มาสามเพิ่น
ได้ได้ได้จักโต
นี่นะ
นี่ครับ
ได้แค่นี้ดิ
บ่ได้หรอก มาสาวเขา
ปาด
ปลามันลงแล้ว
ปานลงแล้วลงล่างแล้วมันนอกมันนอกน้ำขึ้นมา
ปาดเห็น เห็นหมู่อื่นเพิ่นลงเฟซเห็น
ว้าย
ปาดโทคือ
เป็นรถกระบะพุ่นแล้ว
พระเจ้ามาแต่เช้า
โอ้
แต่เช้าหนาวเนี่ยมาตักเอาเลย
ตีสี่อะซุ่มตีสี่ได้หลาย
มันมัน มันเป็นอย่างป่ามันนอกน้ำบ่
มันนอกน้ำน้ำมันขึ้นมาหลายน้ำมัน
ฝนฝนมันตกหลายเนาะ
แม่นนอกน้ำแล้วปลาขึ้นมา
ฝนตกทั้งคืนครับฝนตกทั้งคืน
หายใจขึ้นมา
อ่าพายุอะไรนะพายุยังก่อน
อยู่อีหยังบ่ครับ
อ่าในในในอึนโน
แม่นแม่นครับ
โนอึนโนอึนเออ พายุโนอึน ตกทั้งคืนครับปลานอกน้ำบึงหนองโคตร ปลาตัวใหญ่เงินอันนี้กำลังเหวี่ยงแหครับ มีปลาบ่
จังว่า จังว่าอยู่นี่จังว่าอยู่นี่เดี๋ยวดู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 
จังแมนบ่น้อ
นี่ได้ก็นี่แหละน้ำฟังนี่เด้ ได้กังล่างน้ำได้
มันอยู่ตื้นมันสิมีบ่ปลา
มันขึ้นมาเลยครับ
เอา
นี่
อ่า ชวดฉลูขานเถาะไม่มีปลานะครับ
เนี่ยมันเศร้านี่นี่ที่ได้มานี่
นี่
นี่น้ำฟังนี่แหละ
มาแต่เช้าเลยมาแต่
ผมมาสามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งครับ
ได้แค่นี้บ่
แม่นครับ
โอ้มาซ่าเนาะ
มาสาเขาเจ้ามาเขาเจ้าได้เป็นรถบุญทั้งบุญน่ะ
โอ้ยมาตีสี่นี่โอ้ย
โอ้
อุ้ยหมองใส่
เห็นมันในว่านได้หลายกันเลยลองมา
ปลาโท
บ้านเล่นเมืองครับ
คือคือมี คือมีของแก้หนาว
ครับแค่หนาวครับมัน
คุณผู้ชมครับอันนี้ของแก้หนาวยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับนี่นี่นี่ยี่ห้อยี่ห้อเสือยี่ห้อเสือ
เดี๋ยวลงเพจได้เขาอยู่ว่าเลย
เอาเอาลองลองแนมลองเบิงลองเบิงเออดกดกดก
นี่ครับดก
นั่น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  พาโท <laughs> เอาเดี๋ยวมันสิหก
เอาไหมกินน้ำกัน
บ่บ่เป็นบ่เป็น <laughs> โอ้เดี๋ยวย่างไปย่างมาสิมันถึกหก
แก้ไขแก้ไข
อดกิน
มันจะเป็นไข่เด้
แก้หนาวแก้หนาว
เอาแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ขาไป
บึง บึงหนองโคตรบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
บ้าน
ป่า
ตลาดแถวตลาดคำไฮครับ
บ้านคำไฮบ้านคำไฮ
บ้านคำไฮบ้านคำไฮ
เทศบาลวัดเป็ดนั่นแหละ
อ่า โอ้ ป่ามันนอกน้ำครับ ฝนมันตก
เจ้านี่เป็นรถกระบะทางคุณนะ
ฝนมันตกหอดขึ้นยันแจ้ง
ตกแห้งทั้งหมด
ป่ามันเลยนอกน้ำ ปลา มีปลาตายด้วยครับนี่ เออถ่ายปลาตายปลาอะไรไม่รู้ครับ มีปลาตายด้วย อ่าปลาเล็กกินปลาใหญ่ มีขี้เกียจบ่เนี่ย ขี้เกียจมีบ่เนี่ย
บ่ครับ
<laughs> ขี้เกียจคือจระเข้ครับ เนี่ยถ้ามีจระเข้เป็นเรื่องเลย เอาละครับ คงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ